การนวดสี่ระบบนะคะ เป็นการนวดตัวเองอย่างง่ายๆค่ะ อย่างยกตัวอย่างเช่นว่าเราปวดเมื่อยตามตัว เราก็อาจจะบีบตามเนื้อตามตัวเราเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันผ่อนคลาย เราอาจจะมีการกดจุดในบางอวัยวะ เพื่อจะทำให้การไหลเวียนของเลือดตัวนั้นมันหยุดชั่วคราว แล้วเขาจะได้ส่งกำลังเนี่ยมาได้มากขึ้น การนวดสี่ระบบที่จะทำให้กระตุ้นอวัยวะทั้งตัวนะคะ เราก็จะใช้หลักของที่เรียกว่าการนวดแบบ reflexology หรือการนวดฝ่ามือฝ่าเท้า วันนี้จะลองสาธิตนะคะของฝ่ามือก่อนนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ระบบแรกคือระบบกล้ามเนื้อ ระบบกล้ามเนื้อก็จะเป็นการนวดโดยทั่วไปนะคะ ท่านก็จะใช้ฝ่ามือข้างที่ท่านจะใช้เป็นหมอนวดของท่าน ดูแลอย่างตอนนี้อาจารย์เปิ้ลจะใช้ฝ่ามือซ้ายเป็นฝ่ามือที่เราจะดูแล แล้วใช้ฝ่ามือขวาเป็นหมอนวดของตัวเองนะคะ การนวดระบบกล้ามเนื้อเราก็จะนวดไป ท่านจะนวดอย่างไรก็ได้ นวดแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายนะคะ ท่านเพียงแต่ใช้ นิ้วหัวแม่โป้ง กดลงไปใช้ นิ้วอีกสี่นิ้วเนี่ยประคับประคองด้านหลังนะคะ นี่ก็เป็นท่าที่หนึ่ง แล้วก็ใช้นิ้วหัวแม่โป้งเนี่ยคลึงไปตามกล้ามเนื้อ ถ้าจะให้ง่ายและเราไม่ลืมนะคะว่า นวดไม่ครบทั้งฝ่ามือ ท่านก็อาจจะไล่จากด้านฝั่งนิ้วก้อยมาก่อน แล้วก็ไล่มาตรงที่ฝั่งนิ้วนางนะคะ แล้วก็ไล่มาที่นิ้วกลาง ไล่มาที่นิ้วชี้ ไล่มาที่นิ้วโป้ง แล้วก็อย่าลืมนวดที่ฝ่ามือด้านในทั้งหมดด้วยนะคะ แล้วก็พลิก หลังมือ นะคะ ต่อระบบที่สองนะคะ เราจะเน้นที่ระบบหลอดเลือดแดง การที่จะทำให้อวัยวะหรือว่าเซลล์เนี่ยได้เลือดมาสูบฉีดได้ดีนะคะ อาจารย์เปิ้ลเรียกว่าเราจะใช้การ กดรีดนะคะ ไล่ตามระบบของ หลอดเลือดไป เริ่มที่ แนวของ นิ้วก้อยด้านซ้าย โคนก็คือตรงโคนของฝ่ามือค่ะ เราจะใช้นิ้วโป้งนะคะ ค่อยๆกด ให้หนักพอที่เราจะทนได้ และเราจะค่อยๆกดแล้วก็ค่อยเลื่อนนิ้วไป ก็จะเหมือนกับการรีดนะคะ ตามแนวเส้นของหลอดเลือดที่มาเลี้ยงในแนวของนิ้วก้อยค่ะ พอถึงปลายนิ้วก้อยแล้วนะคะ นิ้วก้อยจะแดงขึ้นเหมือนเลือดมันมากองอยู่เยอะขึ้นนะคะ เราจะรีดเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงสุดปลายแล้วก็ปล่อย เราจะรู้สึกเบาสบาย มาอีกแนวนะคะ เราจะมาแนวที่นิ้วนางแล้ว ทำนองเดียวกันค่ะ นิ้วโป้งขวานะคะ กำลังไล่ตามแนวของนิ้วนางค่ะ ไล่ตามระบบหลอดเลือดของนิ้วนาง ไล่ไปไล่ไปจนกระทั่งปลายนิ้วนางของเราแดงขึ้น แดงขึ้น แดงขึ้น แล้วเราก็ปล่อย แนวที่สามนะคะ คือแนวของนิ้วกลางค่ะ กดแล้วก็รีดจนกระทั่งปลายนิ้วกลางของเราแดงมีเลือดมาอยู่เยอะขึ้น รีดมาจนสุดแล้วก็ปล่อย แนวที่สี่นะคะ แนวของนิ้วชี้ค่ะ เราไล่ตามแนวนิ้วชี้ค่ะ รีดไปแล้วก็ ปล่อย นิ้วโป้ง ซ้ายนะคะ เรากำลังใช้นิ้วโป้งขวา กดและรีดตามแนวหลอดเลือดของนิ้วโป้งซ้ายค่ะ จนถึงปลายแล้วก็ปล่อย กลับมาด้านหลังเหมือนกันนะคะ เริ่มจากแนวนิ้วโป้งก่อนนะคะ ที่โคนของฝ่ามือด้านนอกนะคะ แล้วก็ค่อยๆรีดตามแนวหลอดเลือดค่ะ จนกระทั่งปลายนิ้วโป้งเขาแดงนะคะ มาถึงเล็บ พอถึงเล็บแล้วเราก็ปล่อย ไล่มาแนวนิ้วชี้ค่ะ สองระบบแล้วนะคะ ระบบกล้ามเนื้อ ระบบหลอดเลือด คราวนี้จะมีระบบหลอดเลือดดำหรือที่เราเรียกว่าระบบน้ำเหลือง เราจะใช้นิ้วโป้งหรือมือขวาเนี่ยเป็นหมอนวด มือซ้ายนะคะ เป็นผู้ที่ได้รับการดูแล เราจะใช้นิ้วโป้งขวานะคะ กดที่ปลายนิ้ว นิ้วก้อย กด แล้วก็ปล่อย ไล่มาตามแนวค่ะ ลงมาเรื่อยๆ กด แล้วก็ปล่อย กดแค่พอรู้สึกนะคะว่าหนักพอที่จะทนได้แล้วก็ปล่อย เป็นการนวดกดจุดตัวเองค่ะ เราก็ไล่ตามแนวนิ้วทั้งห้านิ้ว นิ้วก้อยแล้วก็มานิ้วนางค่ะ ระบบสุดท้ายนะคะ เรียกว่ากระตุ้นระบบประสาท ระบบประสาทเนี่ยเราจะใช้ บริเวณใช้ใช้นิ้วนะคะ ไม่ใช่เล็บนะคะ ถ้าใครมีเล็บยาว เราจะไม่ใช้เล็บกดนะคะ เราจะใช้นิ้วของเรากดตรงไหนคะ กดตรงที่เ, เรียกว่าจมูกเล็บของ เล็บของนิ้วมือที่เราจะดูแล เราจะรู้สึกแป๊บวิ่งไปเลยนะคะ แล้วก็กดที่นิ้วชี้เหมือนกันค่ะ ตรงจมูกเล็บกับนิ้วชี้ให้แป๊บพอทน แล้วก็ปล่อย อันนี้จะเป็นการกระตุ้นประสาทค่ะ รับรู้ของประสาท ถ้าใครมีระบบประสาทรับรู้ที่ดีนะคะ ท่านจะเจ็บปุ๊บไปเลย เป็นการกระตุกนะคะ ระบบประสาท ทำมือซ้ายแล้ว มือซ้ายก็จะต้องคืนให้มือขวา ท่านก็จะต้องใช้มือซ้ายนวดมือขวา และถ้าจะให้ดีขึ้นมีเวลานะคะ ก็นวดฝ่าเท้าซ้ายฝ่าเท้าขวาด้วยค่ะ